การพี่ก่อนเลย
อันดับแรกต้องหาหมอควบคู่กินยาไป แล้วมันก็จะดีขึ้นก่อนเนาะ
แห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีจำเหตุการณ์นี้ได้ใช่ไหมคะที่มีพนักงานขนส่งสินค้า
ปูจ๋าปู ปูเบาโทรทัศน์ให้อุ้มนิดนึง ตัดเล็บตัดตรงอย่าไปตัด ทะแยงแทงเข้าไป นะคะ
ค่ะ
แต่ทีนี้เล็บของเราอ่ะ น้อง เหมือนแบบตัดค่อนข้างที่จะบ่อย เล็บมันก็เลยเนื้อมันเลยเยอะ เวลาเล็บยาวมามันก็เลยมาแทงอยู่ด้านข้าง เราเป็นมานานหรือยังคะ
นานแล้วค่ะ
ฮะ
หมายถึงว่าเล็บขบอะคะหรือว่า
เป็นอย่างเงี้ยเป็นเล็บขบอย่างเงี้ย ที่มันไม่ใช่แผลเนี่ย
อ๋อ ที่ไม่ใช่แผลเป็นมานานแล้ว
ใช่ไหม
แต่หนูก็คอยตัดไงแต่บางทีมันแต่อันเนี้ยคือมากที่สุดแล้วค่ะ ปกติหนูไม่เป็นขนาดนี้ ปกติมันก็แค่ทิ่มๆเราก็แคะข้างๆออก
คือถ้าเกิดเนื้อเยอะพี่เอื้อมอาจจะให้หนูดึงเนื้อลงตรงเนี้ย
อ๋อ
ดึงเพื่อให้เนื้อมันแบะออกแล้วเล็บมันก็จะได้ยาวออกมาได้ แต่ถ้าเกิดเราตัดไปมากๆเนื้อมันเยอะ เวลาเราใส่รองเท้ามันโดนกดเล็บมันก็จะมาแทงอยู่ มันก็จะทำให้เราไม่หายเนาะ
ค่ะ แต่ก่อนหนูก็ไม่เป็นนะแต่
พอเราตัดไปเยอะๆไง
ใช่ใช่ใช่
ตัดบ่อยเข้าไปตัดบ่อยเข้าไป
จริงค่ะ
เล็บมันก็เลยยาวออกมาไม่ได้ คราบพวกอย่างนี้ต้องใช้น้ำเกลือเทราดนะคะ
ค่ะ
คราบพวกนี้คือร่องรอยของการผ่านการเป็นหนอง นิดนึงนะเจ็บบอกพี่นะ
วันธรรมดาต้องจองในเพจเลย จองในเพจ จองในเฟซบุ๊กเอื้อมพรตัดเล็บขบนะคะ แต่ถ้าเข้ามา
นิดนึงนะคะ
ค่ะรออยู่ ที่เขานัด5 โมงเขามาไม่ทันเขาเลยเอาเป็นวันหลัง
แต่มันเจ็บตรงนั้นแหละค่ะ
วันไหนคะ
คนที่บอกว่า5 โมงค่ะ
วันนี้เหรอ
จ้ะ998เขาบอกเธอเขาเลยบอกเขาว่าจองทางเพจ
เขาคิดว่าอะไรนะ
หนูเจ็บข้างๆเนี่ยมาก
จ้าเล็บมันแทงอยู่
อืมใช่ค่ะ
เนาะเดี๋ยวพี่เอื้อมนั้นนะแป๊บหนึ่งพี่เอื้อมขอดูตำแหน่งนิดนึง
ค่ะ ได้เลยค่ะพี่ โอ้ยเมื่อกี้อย่างที่เอื้อมโดนหนูเมื่อกี้หนูเจ็บมาก
พี่เอื้อมคิดว่ามันจะทะลุไง
ใช่มันโอ้โหนั่นแหละค่ะ
มันจะทะลุเดี๋ยวพี่เอื้อม ถูกหน่อย
แล้วค่ะ
อันนี้หนูไม่กินแล้วนะอันนี้คืออะไร
โอ้มันจะทะลุเลยเหรอพี่
ใช่ค่ะเพราะว่าจับแล้วมันหน่วงอยู่ตรงนี้ มันหน่วงอยู่ตรงนี้
อืม
เดี๋ยวนี้ไม่เป็นไรนี่ เดี๋ยว
หนูทำนิดนึงนะ นิดนึงนะ
เดี๋ยวตรงนี้หน่อยไหม
เก่งมาก
นี่ไปนอนเหรอคะ
นิดนึงนะ โอเค นิดนึง
มือพี่เบาด้วยค่ะ มือเบา
นิดนึงนะคะโอเค หนึ่ง สอง
โอ้ย
เก่งมากตัวเอง ออกแล้ว เก่งมากเก่งมากเก่งสุดๆเก่งสุดๆ ออกแล้วนั่นไง ดีดออกมาเลย
โอ้มันทิ่มมาก
ทิ่มอยู่ด้านหน้าไงดู
ครู
เยอะไหม โล่งไหมนี่ดู
โล่งค่ะ
โอ้โหมันทิ่มแบบ
พี่เอ็มกดอย่างนี้เป็นไงบ้าง
ไม่เจ็บเหมือนเมื่อกี้แล้วค่ะ
ใช่
แป๊บเดียวเอง
ฮะ
แป๊บเดียวเองค่ะ
นี่ดูชิ้นสิ
เนี่ย
ดูสิ มันขึ้นหนูเข้าไปได้
เดี๋ยวพี่เอ็มทำแผลให้หนูปิดคลิปพี่เอ็มหน่อย ปิดเลย
ขอบคุณค่ะ